สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ ผมโอ้คุณ เอฟ ซี ผมห้องน้ำกลแล้วครับ วันนี้ ไปซื้อ บัก อันต้นบักพร้าวครับผมต้นทุเรียนแน่
ลงมา
กับบักเงาะโอ้นี่ครับผม ไปซื้อนี่เลยแวะไปซื้อปลาพร้อมครับผมได้ปลาสวายมากครับ นี่ครับ นี่ ต้นละร้อยครับผม พอซื้อได้ปักหลายหนึ่ง สนใจทักมาเลยครับผม แถวบ้านเอง นี่ นี่ต้น มังคุดครับผมนี่ทุเรียน คือเกี่ยวเสียบยอดเรียบร้อย แต่ผมมาลองเบิ่งซื้อ อันนี้บักสมโอครับผม นี่ต้นพร้าวต้นละร้อยครับผม ต้นละร้อยได้ครับ มา ปลูกบอนนั่น เถียงนาพุ่นละครับพุ่นไปปลูกอยู่ บอนข้างบอนถมทีพุ่นละ พอได้ เป็นหุ่มเป็นได้กินหมากได้ละครับ อันนี้บงหวานครับผม ไม้ไผ่บงหวานเอามาแต่เฮียนบ่าวหอยก็สิมาปลูก เลย
เห็นเมาวันอยู่ทางไหนเห็นเมา
บ่ปาดอันแพออกมาเป็นตอนเลยเห็นไหมตอนใหญ่ๆยาวๆเลย
หัว เออแล้วบ่เมามันบ่นี่บ่ออกมันบ่
อืม
มีเห็นเมาเห็นเบียร์
นะครับปลาสวาย ช่วงฝนตกก็พอได้กินได้ครับปลา
เนี่ยเลย
มื้อนี้ มีบ่าวหอยมาน้ำพร้อมครับผม เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นพอดีเลยเห็นเพิ่น ส่วนมานำ ด้วยกัน เอฟ ซี ถามหาอยู่เด้
วุด วุดหาย
ใส่ขนาดซีโร่ครับผม
มันใหญ่เงี้ยน้องป่าแต่ว่าโล
นี่ละพอดีกินตัวใหญ่หลาย
ว่าเป็นป่า แนวอื่นแต่ว่าโลมันใหญ่
เสพใส่จะไปทางไหนครับไปหาอีเฮียนแล้วบ่เห็นต้องใช้ออก ออกไปทงแล้วไปหน้า ครับแล้วเต็นเนื้อออกมาก่อนออกเอาออกจากกระดูกว่าไดครับผม มีดอันนั้น
โอ้ยวุดเนี่ย
เฮียเหรอครับมีดดวงอันนั้น
วุดเนี่ย
ที่ใส่ <laughs> ดีๆ
ดวงบ่ดีอยู่
เฮียก่อน
ใส่นี่แม่เนาะ นี่แหละเขาปั้นเศรษฐกิจยังคนเดียว
นี่ครับ เขาจะมาหั่นเป็นตอนน้อยๆครับบัดนี้
ขึ้นไหน
สีเหลืองสิสี สีออกชมพูไปทางแสบ
ครับใส่นี่นะครับเครื่องก็เลย
หนังทอง
แต่ลืมสืบโหระพา
มีการให้หนังทอง
<laughs> มันบ่ล่ะครับมันเป็นครัวปลาสวายครับผมมันก็ต้องมีเลือดมีอย่างแน่นล่ะนี่ครับสนับสนับสนุนตัวโดยเอ้ยยังเกาะของไผ่นี่ครับนี่
เอ่อน้ำจิ้มยายซ่าครับสามารถสั่งได้นะฮะ
โอ้เออ
ของแม่ประนอมด้วย
ถ้า
<laughs>
แซ่บอยู่
ของคู่นิดของคู่นิด
แซ่บอีหลีอันนี้ไอ้เบามันโทรหาเลย
ครับผม
ของ
นี่
โทรหาเพราะว่าผมผมแซ่บแซ่บแซ่บน้ำจิ้มเพิ่น
คู่นิดไหม
มันก็แซ่บนั่นล่ะครับ
ครับผม อืม
ถ้าบ่เชื่อบ่ต้องซื้อครับถ้าเชื่อก็ซื้อไปซิ
อืม อืม น้ำ
เพราะเขาขายดีอยู่แล้ว
เอา น้ำจิ้มเนื้อย่างสุกี้ตัวนี้เฮามาจิ้มกับนี่ได้อยู่บ่นี่
<laughs> เอ่อเนื้อย่างสุกี้ก็ได้
โอ้
โอ
มันก็คล้ายๆ
ยนี่ก็เกี่ยว
้
กัน
ขมเลยนี่
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม เฮาตำแจ่วขมอีกสูตรหนึ่งก็ได้ครับผม
อันเทบีต้องใช้ด้วยหามันเข้ากัน
บอย
บ่บ่
เฮ้ยบ่ละ
<laughs> จะไปเฮ็ดสิเสียของสิ
เฮ็ดอีกแจ่วอีกสูตรหนึ่งครับผม นี่แหละครับสำหรับสปอนเซอร์ใหญ่ครับผมเพิ่นมาให้ซิม
ยังไง น้ำจิ้มแม่ประนอม
<laughs> ครับผม
ขายขายผมบ่ซื้อ
อืม
โอ้ย
เขาขาย
นี่ครับ
คู่นิดคู่นิดคู่นิด
นายทัวร์ครับผม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คู่นิดกันได้เลย
อันนี้ บ่เห็นโดนนะครับนี่ว่าสิลุกไปไส <laughs> เบาหอยครับเบาหอย
ปิ้งก้อนของลูกไม่นะอีกตอนสองตอน
มีเครื่องอันนี้เฮา อันดีๆบอกขัวเท่ากันก็ได้เด่นให้มันหอม
แม่นบ่เอาลองมั้งติล่ะ
เอาได้การที่เขา ครับสูตรหอมครับผม
เอาจุ
นั่นจูอีหลีเด้
ขัวซะก่อน ดีเขาถิ่มใส่กล่องไฟก่อนก็ได้ครับผม เผาซะก่อนจัง มันสิหอม ไปเลยครับ พอดีผม
เอา
ผมจะเอานี่เป็นเพชรเป็นน้ำซุปครับผมเอาหัวลง
ไปแบบเดียวก่อยนึง
รายการเลยเด้
โอ้ยออกมากล่องเลย
บ่เหลือบ่มีจักบาทเลย
อืม
โอ้ยมึงก็ทุบ แม่งหยังวะ
เขาอีเส้นเป็ดมันจะเส้นเป็ดเลยเหรอวะ
เอาน้ำซุปใส่นี่เด้อ น้ำ
อืม ครับเฮาเฮ็ด แต่เฮาก็อย่าลืมรสดีใส่เล็กน้อยครับผม
เฮ็ดได้อีกครับ
โอ้ยเข้าปากครับผม
จ้า บัวต้อม
<laughs> อ่ะเอาได้แล้วครับ
แบบในใจมันรู้สึก
อยากได้สอง
เอาจุ่ม
แต่ว่าต้องลองมัน
บ่
ลองตัว
แล้วแต่ผู้เฮ็ดแซ่บด้วยเนี่ย
อืมก็บ่ได้ใส่หยังมากมายเลย ใส่แต่หมอ
ขมแบบ
โอ้ยแต่ยังหลายเทได้เครื่องปรุงครบพ่อ
ฮะ
แบบขมๆจังหน่อย
ขมดิ
ขึ้นไปเอง
อ่าอันท่านนี้ส่งไปซะแล้วนี่นี่โอ้
บีนบ่
บี
ใส่
บักห้านี่ก็ได้อยู่
บีอยู่ดีกว่า
สี่สี่สี่เดี๋ยวลองกัน
เอาแต่ขมใส่มันมั้งนะ ใส่มันลงน้ำ
อาจสิอาจสิแม่นอยู่ครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับแนวแนวแซ่บเด้อนั่น
มันก็แล้วแต่ผู้มักครับแต่ว่าก็ได้การ
อืม
น้องบอกน้ำปลาใส่สุด
อยู่
อืม
อันนี้เนื้อเบคอนด้วยนี่โอ้มัน
โอ้ยอะไรหก
อ๋อเอา เอาเลยครับโอ้ไอ้ไม้เอาได้เนื้อยังเกาะ
ยันใส่ป่ะ
ไปเลยวะ
เนื้อ
เดี๋ยว
ได้แล้ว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 
เอาบ่บ่ว่าไงกันอีหยังเนี่ยหยังนี่
มันเกี่ยวกับไหม
หมูดำซีฟู้ด
เออ วางกันยังไง
อืม
คูโรยูตะ
อืมโอ้
อีมิกิ
มาจาก มาจากฮอกไกโดตัวนี้ ฮะ
เรื่องแล้วแม่ง
ได้เคียงหรอบ่
บ่
วันปิด วันปิดเขา
วันปิ่นอุบ
เพราะมันเรียนต่ำเสาดังตึ๊บเลย
ซิ่งนะมันซิ่ง
หมดเลยนะ
บ่าวมาดเพิ่น
เลย
ตัดหญ้าอิหยังก็
ตัดยามันง่วง
ตัดหญ้างวงมาอยู่นี่มาอยู่นี่ครับผม เฮ็ดอย่างเดียวแม่บ้านแม่เรือนบ่อยู่ครับคิดฮอดเพิ่นอยู่เด้เพิ่น
มันเด็ก
เพิ่นมีเวียกอยู่เพิ่นเลย
ทำเปียทำบุพันอย่างนี้
ฮะ
พันอย่างนี้
อืม
มาครับผู้ใดมาเยี่ยมมายามช่วงนี้เดี๋ยวไอ้ไม้กับผมเลี้ยงปลาสวายเองฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาท่าอะไรไปเนี่ย
เอาเลย เมนูนี่แหละ
นี่แก้วหันต้องกินด้วย
อืม
ที่ไอ้บ่าวกินเนี่ยผมเลี้ยงเอง
ถ้ากูไปเยี่ยมจะได้กินบ่
เอาว่าได้น้องบ่อยู่นี่
บ่ยากครับบ่ยาก
ไปเยี่ยมมึงกายมึงกี่กินบ่มึงหากิน
เพิ่นมันไปเอาว่าได้น้องบ่
บ้านเฮามันบ่อึดจำจะกิน
เออถึงอีน้องเลย
บ่อืดครับผมยามนี่
อย่างนี้บอก
โอ้ว่าว่าน้องชายไม่เลี้ยงบ่
ไปใช้บ่วงเลยไง
บ่มีเด็ด
มีอยู่เด้
อืม
ใส่บ่วง
มีบ่ไหม
มันถือบ่วงเนี่ย
ว่า
แล้วเจ้าเลี้ยงให้เจ้าบัว
เราบ่เปลี่ยนหรอกแต่ใส่บ่วง
ถ้าปลาข้าวเลย
อืม
มันถือเตาก็มีอยู่ ถือปลาไม่เป็นหยังเนาะ
มัน
โอ้
มันจะเก่าที่
จ้ะมันมันสิลง
น้องสายใส่น้องสายอีพ่อตัดออกไปแล้ว
แซ่บเลยเนาะ
ทั้งเสียงทั้งเร็วทั้งเสียง
อ้าวจังว่าได้การอยู่เด้ล่ะ
ทั้งเปลี่ยนมันนั่นไปแล้ว หนีจากบุกว่าไปดอกทางเปลี่ยนย่านกว่า
เหงื่อออก
อ๋อเขาซื้อเรื่องบุกตัวม่วงไอ้กูทาบทิ้งไปยัดไปออกเรื่องตัวนี้ตัดจำเอาเลย
ว่าเขานะครับ เขาใส่ป่ะ
ทาบไปแม่กูตัดออก
ในรถในรถ
โอ้ย
ปิ้งปลาสวายบ่น่ะ
กูเงินอยู่
อ๋อ วันปิ้งหมูอะ
นี่แก้วขมบ่นี่
อันต้นกล้วยตัดเนี่ยอันเฮ็ดออกดีดีดอกแปลนเลย
ถ้าผมเบิดก่อนให้
อืม
แก้วเพชรตัวนี้
ไหน
อืม
เอาเท้าอ่ะ
ในการนี้ครับ
เรื่องอ่ะ
ไปก้นต้นกูก็ดีแม่กูไปปลูกไว้ ต้นพยุง
คนเอา
พ่อหวงคัก
เอามา
ผู้ขาแต่มันเผาเนี่ย
มึงแอบเอาที่ยังก็
โอ้ยดีแล้วแต่เอาคน
กูจะเบิดเบาเลยติ
กูจับมึงอยู่ดีว่าเบิ่งว่าหลัก
เก็บไว้ใส่นี่ให้
วันเขา
ต้นม่วงไปต้นม่วงกูว่า
เอาออกแค่นั้นนี่
มันก็มากแต่เผาจริงๆเลย
อ่ะ
คนเราไปดีว่าเป็นเบี้ยยังคนอยู่บ้านบุ๊กพวกเขาไปซื้อกูคัก ซื้อสาโอ้ยบ้าเอ้ยว่ะ ลงอีกสองอาทิตย์กว่า
หรือว่า
ทำนะ
ว่ะ
โอ้เบามักใจบ่
แต่เก่าก็เฮ็ดหยังแต่เก่า
เออไม่
บ่เฮ็ดหยังเด้
อืมบ่เฮ็ดหยัง
นอน
เกี่ยวยังไว้ใส่วะ
นอน
มีเขาเห็นยังมีเขานอน
เกี่ยวยังไว้ก็ใส่
น่าเลยหรอ
ได้การครับผมนี่แหละครับ จิ้มไปเรื่อยๆครับผม
หญ้าป้าม่วงแล้วไม่ง่วง ได้คุ้มไปหาได้อย่างเนี่ยว่ามันกูไปรักแต่เป็นทำ
นี่ล่ะ
แซ่บเลย
มือใดก็ได้ว่ามันบู
ก็งัวกล้วยเลี้ยงกันเป็นทางงัวทางกล้วย
นี่เอาใส่อันอะไรกันตัวอ่ะมันสุกลงมา
อืม
โอ้
ทางงัวทางกล้วยคน
แต่มึงเออใส่ เอาใส่ห่าง
หาหญ้างัวกินวันนี้ ออกมามาเลี้ยงมัน
เอามันออกลูกเด้
มาเลยครับเด้อ เอฟซีทุกคนครับ
คน คนชั่วงัวเลี้ยง
ลวกจิ้ม
ไอ้แหวนทางการตัวมันปีเดียว ก็ไม่จะลอง
โซ่โซ่
ตัวยังตัวโคก
ไม่เอาไปป้อนลูกมึงไหม
ตัวดิบ
ตัวก็ว่าปันตะกอนยังสูเลย
คืองอกแดงเป็นตะขาบ
นี่แหละ
ไม่เอาไปป้อนลูกมึงไหม
คนไรเต้นหยอกคนสวยไหม
อืม
มันกินปลาเข้ากัน
เดี๋ยวผมรวด
อืม
ว่าน่ะจ้อยนั่นบ่มากินหญ้า
แต่การเรื่องกินไหมแต่การครับ
มาหยอกคนเพจลูกมัน หญ้าอ่อนเลย
งอกแดงแต่ไรเนี่ย
มันขุ่นครับ
ทางกินทางเมืองโลกไปนำ
เฮ้ย
ก็นี่ล่ะธรรมดาเนาะ
โอ้เมาเหล้าเลยว่ะคือ
พาบ่าวอาไปหาเมียแหน่น
บ่ได้ยากเลยดอก
หน่อยสตาร์ทรถกันเลยเมียเลยเหรอเนี่ย
บ่
แม่น
อืม
สีเมียก็เดินบ่
แม่นเมียกัน
กูสิแม่ได้บัดนี้
อืม
อย่าพันได้ยากกับไม่จวนเด้อ
อืม
ใจมาถ้าเสียบินมายังนกเจ้าเลยผมละ
โอ้ย
ตั้งทางยิ่งเอาอ่ะ
ใกล้มือไปจอบ่มีร้านสูไปได้หาโมงแลงเนาะ
โอ้ยเบามัก ใส่บ่นี่
ไปตัวมาไปได้
เฮ้ย
เอาใส่
หาโมงแลง
ใส่เลยครับ
มาคง
กินดิบเลยบ่บ่โอ้
กับแก้วขมไง นี่เด็กครับผม ของ
เดี๋ยวผม
โอ้ที่ค่ะ
โอ้
ไว้เพิ่นสนับสนับสนุนเนาะเออ
น้ำจิ้มแม่ไปน้อง น้ำจิ้มแม่ไปน้องเออ
แหลบดอยได้ที่บ่ได้หัวเลย
อ่ะมันกับบ่นั่นเลย
เออเลย
กินกำลังสี่มัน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 บ่เมาเลย นี่นี่กินกำลังสี่
น้ำจิ้มผู้ใดน้ำจิ้มที่แม่นล่ะเฮ็ด
กินกำลังกิน กินอย่างหนึ่ง มันเนี่ยเมา
แล้วเราบ่เตี้ยตัวเตี้ย
วันนี้แหละพูดพุ่น
กูเลยก็ไม่ได้ลงไปเลยกูไม่เลยไม่ได้ไปเตะ
สามหมื่นบ่ อันพี่จะฟัง
พุ่นเข้าข้างพุ่นแหละ
เลย
น้ำจิ้มยายซ่าแต่
อืม
ไรยายซ่าได้เห็นพ่อเฮ็ดเอา
มันก็จะไปไกลทีนี้
อืมแล้วขอยับอะไรได้ปันเขา
บ่แล้วกินนี่ละเลย
ได้
ยังนี่
ปันใหญ่เลย ปันใหญ่คือปรุงกันมา
ไอ้
กินบ่ได้ดอกปั่นเขา
ความมันถึงอะไรได้ปันเขา
เดี๋ยวดู
คือบ่ลงลวกเบิด
ไม่เป็นอาจารย์
ว่าได้ปิดเดี๋ยวเต้าพอได้ตัวนี้
ไม่ขีบ
วะ
แต่แก๊สมันมีหลายอยู่
บ่
ใจเย็น
มันจะนั่นติ
ซ้อนสดน้ำ
โอ้
โอ้ยยืดยืดให้กันด้วย
เอาสะจานมาพร้อม
กระซากไปกระซากมายืดให้กันครับ
จานนี้จานมัดนี่บ่
อืม
จานสี
ใส่ที่ไปแล้ว เขากงล่ะ
เนาะก็ว่ากันอยู่
สีก็ละสีสีผู้บุญบวชแม่
ตัวออกมา โอ้
ยิ่งกว่าใน
จานสีแม่ บวชรู้สึกแม่
จานที่ดี
เนี่ย เอาจังอยู่บ่ มูมูจังนี้เนาะ
มันสีบาสีข้าง
สีทันไส้บ่
อืม
สี่ห้าเหตุ
ว่าอะไรไปบ่
มากระทายกเป็นสาร
นั่นน้อยเอาขึ้นเลยบาทที่หนึ่ง
ว่าสิเว้าเนาะตลกเลยคิดบ่ออกเลย
อืม โอเคอยู่
นี่กันเนาะอีหยังก็บ่ อีหยังก็อันนี้
ใส่น้ำไหมเอาไหน
ยืดตึกม่วงมาเว้ย
โอ้ยลงไปดิ
เป็นที่มันกินเป็นอะไรกินด้วย
เนี่ยแกจะพ่อไป
โอ้ยอีหยังเหรอ
แกพ่อปากเกียนนั่นแหละตัวนั้นมา
อืม
ที่ที่มันเรียกกูเกียน
เต็มถุงยางดิ
ยังเอาเธอไม่เกียนแล้วโจกครึ่งนึงนะ
เออ
แกตัวตัวไหนเฮ้ย
ตัวมันค่าอยู่ปากมันแล้ว
อย่าอย่าทุบนะ
โอ้
ปลาตัวนี้อายุบ่ถึงบ่หือมันยังบ่มันกันหรอก
เอามาผ่างนี่เนาะ
มันจอยเป็นโรคไป
เนาะปกติมันมันน่ะก็ดีเนาะต้มเนาะ
ภาพมันปาก
โอ้ยมาห้าลิ้นเหล่าไหม
ที่กินได้
สองคนยายดีดี
ปวดแล้ว
อืม นี่เลย
โอ้ของผู้งามเลยว่ะ
ปีนี้ถือว่าผ่านปูอยู่
โอเค
เอาปุ๋ยอ้อยนี่มาที่นี่
นะมันสุกเกิน
อ้อยบ่
โอ้ย
ทุกคน
ลูกอยู่ใจ
แก๊สเบิร์ดอยู่ป่ะเป็นแก๊สวะ
เดี๋ยวเฮ็ด
บัวคือมีหล่นเนี่ย
โอเค
หรือปิดไว้
จะได้หมดแห้งหรือไม่บอก
มือ
ปียังอยู่เนี่ย
ดีซื้อ
บอกเลยว่าแก๊สตัวนี้ทนมากครับ เสียงหน้าลมทับยังยังบ่เป็นหยัง
ยัง ยังใส่ได้คือเก่าครับผม
แม่น
มันจะเป็นอหย่างเนาะ
แจกหรอก
โอ้กิโลคือจังคักเลย ขับขากูเด้อ
บ่ได้เอาซิมใหม่ป่ะ
มาสู่เมืองนี่ยัง
มาซิไหนมันจะได้ลงทะเบียนเนาะมาทางบอก
พ่อบ่าเราตัวห่าง
บ่
อืมก็ยังไม่ได้ลงทะเบียน
โอ้
มาเงี้ยก็เสียหน่วยขาบกูเดี๋ยวกูไปความลำอยู่มือหนากัน
เดี๋ยวเขาเสียทองอยู่บ่ สดน้ำฮ้อน
อืม
ฮ้อนท้องเลย
เป็นตะห่อนเนี่ย
เกี่ยวหอยไปแล้ว
สดน้ำฮ้อนเฮ้ย
เห็นปะ
ดังแย่งบ่วะมาเฮ้ย
อยู่ของเส้นกูไปมายังบ่ได้
ว่าอะไรกินไปกินยาก
กูจอดรถลำเลยยังขึ้นนึกเด็ก
หอดขมวงไง
อืม
ได้ควาดแล้วกูสาลงไปเขาหุ่นเขาเฮี้ยงเขาหุ่น
ก็หวาน
ตับครับตับ
ตัวกินอะไรอยู่ขึ้น
แม่เขาเรียกว่ากินดีแล้วนะ
ผมบ้านน้องเลยเนาะ
ใช่หรอ
อืมนัวอยู่ไอ้กัน แลนดีอยู่ของเพื่อนเลย
ฮ้อนท้องบ่มัน
หอนทองมาบับ
เศร้าเสียเรียบ
หอนทองหอนทองมาบับ
อืม นี่ละตม ตามประสบการณ์จริงละ คือคือลงไปบัดได้ก็ เว้ย ว่าน้ำร้อนลวก
อ่า ทองอยู่จนดังเว้นเว้นเว้นเนี่ย
อืม ลันปดเลย
เดี๋ยวเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวมื้อมื้อตัวเจ้าได้กินก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้นกินก๋วยเตี๋ยวมื้อ
เขาจะปลูกกันเผาเขาจะปลูกข้าวหอมบ่เหรอ
อืม
นั้นโอ้ย
อันนี้ข้าวหอมกันบ่
บานเฮาลิ้น
ต้นสูงเท่าไหร่แต่
เงอะ ฮะ
ต้นสูงเท่าไหร่
เยื่อก็ได้เรียกบ่สูงปานใดเด้
ยำ ยำใหญ่ได้กินหมากนี่ไหม
บ่สูงปานใด
เยื่อก็ได้เนาะ
พันธุ์มาจาก
บ่ควรว่า
บ้านแพ้วทั้งใดบุดังๆพุ่น
มาคนเตี้ย
บันเพียวทางไหนบันเพียว
เที่ยงมันคุยเลย
ขอนแก่นทางพูดเลย
ทางราชบุรีทางหยังที่เขาปลูกหลายๆแหม
โอ้ล่ะบุรี อืม
อันทางของใหญ่เบิดแล้วเป็นเป็นหมากแล้วอันอยู่
จักปีเห็นผล
ทางบ้านท่าสร้าง
สิบห้าปี
อืม
บอก
เดี๋ยวหน้ามันมานี่บ่คงใหญ่อย่าว่าจะเด็ดกลางมันสิบ่หยังต้นใหญ่บ่ต้นสูงบ่
ต้นมันแหละจะเด็ด
ต้นที่เตี้ยโอ้ต้นที่เตี้ย
อันโบนพ่อแม่แหละ
มาจากประเทศลาวเลย
อืม
ก็ที่ว่า
เจ้าจิ้มหรอปะ
ถ้า ถ้าว่า
งามันจะเด็ดออก
ถ้าว่าสามปีสี่ปีปลูกทุเรียนอีกวะ
เรา ต้ม
โอ้ยไอ้จิ้มก็จิ้มตีกับเมาล่ะ
อัน เอาที่มึง
ไม่เอาอะไรเตี้ย
อย่าซิมเถาะ <coughs> แรง
ยัง แรง
ไร่คือเรื่องตัวละเจ็ดร้อย
ลองมึงบ่
เลี้ยงเลย
มาเนาะ
เราแล้วเรากัน
นี่นะ
ของมันแรงเขากัดยังไงอยู่
เรากันเราต้มบ่
ข่อยมาจะเล่า
อืม
เอามาเนาะ
ด้วยเนี่ย
เอา
นี่เดี๋ยว
มา
พันหอยที่มันไง
จะซิมแต่ดิ
เฮ้ยบ่บ่
ของมันแรง
อืม
มันแรง
เสียงเสียงวงโบ
ยายเนี่ย
เข้าโรงพยาบาลหลายคนเลย
เกียวนี่อ้าวเสียงวงน้ำลายเฮ้ยเสียง
น้ำลายเหย
แต่ยายกินยายหายยายบ่กินเหล้า
อืม
เมื่อยตายแดดพร้อม
นั่น
ต้องบอกบุลงจากกูตั้งเดียวเนาะ
ส่งอันให้บ่าวพันไหม
เซฟใส่ป่วย
อัน บ่าวหอยโอ้อันพันหอย
ตรงนึงเลยที่หัวป้าคน
อันไปร้านแอลไหม พวกอันทับเส้นประสาทไหมอยู่บนไหม
โอ้ยเขาใจอยู่สิ
บอก
แบน
เอาแต่ว่าเขาเขาก็ว่าอันกระดูกทับเส้นประสาทไปหาเขากันอันนี้ก็ได้
มันมันแม่นตัวมันทับดี
แล้วเส้นกงกินต้มเหนียวไล่อยู่หมดเลย
อันนี้มันอยู่มันอยู่ของเก่าแหละแต่ว่า มันที่เป็นบ่น้ำน้ำมัน
โอ้ปวดไปกับปั่นมาให้นาละ
ไอ้ที่อยู่ในข่อยไขคอมันที่เป็นนั่นมันไหลออกจากใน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 หมองนั้นแล้ว
อืมได้การอะไรเด้
มันโดดบ่
มันไหลขึ้นมาได้บ่ล่ะ
อ่า
ป่านน้องยางไปมันเคลื่อนมันไปดันกับตัวนี้แล้วอันที่มันไหลออกไปแล้วมันไปดันกับเส้นเลือดกับเส้นประสาทนี่
ต้องพ่อบอกกับ
บ่
มันต้องไกล
บ่ปกติ
บ่บ่ให้บ่ให้ไปอันอันนี้ไหม
มันต้องไกลภาพบาดเฮ็ดเฮ็ดมันกลับ้ขึ้นมาของเก่าอย่างนี้นะมันหน่อยมันหน่อย
โอ
ต้องพ่อช่วงนึงบอกบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
ดันไว้ดันมามา
สาวเสียประสาท
นี่ดิ
ไปหาหมอตอนก็เบีย
ไปรถโบกนี่
หมอนาอีบ่ไปเลยบ่
ไม่ไม่ขึ้นใส่ก็บ่ขึ้น
แล้วมันก็ต่อ
ยากินบ่บ่กินเลยยา
ว่าเอ็นมันเป็นน้ำเอ็นใส่อยู่
เท่าที่บ่เก็บ
เดี๋ยวนี้
เขามันธรรมดา
เออ
โอ้ใครอยู่ได้เรียกนักเลย
งอไป
บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเลยเวียก
บ่เฮ็ดแต่ถ้าถ้าฉีดยาทายาฉีดได้อยู่
หาหินไปใส่มือนี่
อืม
ว่าแต่บ่งานที่กลุ่มหนักๆกลุ่มยกหนักๆอย่างมันเจ็บ
อ่าอ่า
ดำน้ำมึงดูมันบ่ปวดรวด
ไว้
ดำหน้ามันกลมแหละขายอย่างเดียวเสร็จ
เกิน
นอกจากว่าอีเสื่องเสื่องก็เป็นหยังใส่อยู่ว่า
เดาอย่างเดียวมันบ่
เออก็บ่เป็นหยังบ่ได้ก้มเลยล่ะ
อืม
น้องไง
ฮะ
น้องไง
บ่แล้วเอ่อขี้โกงขึ้นแล้วเนาะ
อืม
อ่า เจิกเจิกเลย
ใส่สูตรเจ้าก็ได้กัน
อืม
นี่เขาไทยอยู่ตัวบ่ได้
ว่าจะไปหาเอ็กซเรย์กับแกเนาะ
เอาไปบอกซ้ำหนีไหมบอกซ้ำหนีบอกต่อ
ไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ข้ามมันนี่แกอุ้ย
ขี้เดียวกูมีจริง
ขึ้นรถเลยโรงพยาบาลกับแก
อัน คือเขาว่า
บ่กิน
ไปใส่นอกนั่น
กินรถเท่เกินเนาะบ่มีเงินพร้อมนะเลยไป
ไปห้องไว้เงินจ่ายความบาทนี่
ประมาณเฮา
อืม
ประมาณเฮาปั่นแบบ
ฮะ
ได้การได้การ
ถึงไหนนั่น
โปโปโปได้บ่ได้
ถึงไหนแม่ง
กูยัง
ไปบอกไว้เงินจ่ายค่าเอ็กซเรย์นะไปไป
จะมาได้จากตัว
เราท่าน
กูด้านคุณบ่
อืม
ไล่เราสูตร
เอาอยู่วันตับนี่ลงอยู่
อย่าไป
ลงโหลด
ลงเลยแต่ว่า
ลงอย่าไปลงบีเท่านั้นบีเท่านั้นเฮ็ดลาฟาดอยู่นั่น
เอาออกให้ได้ได้บ่
มันตีแตกบ่เอาใส่ข้าวหนึ่ง
มันสิแตกไม่อย่าไปหาเฮ็ด
เอาออกเพื่อการพลาด
ซักเอาสักทีเลยนะ
ทีนี้ส่วน ให้แบบที่ที่มันกินไก่ดิบ
ชอบเรา
ไม่กินแล้ว
เนาะ
เกินเนาะ
พบดิบพร้อมกันไหม
โครงไก่ฉีกเลย
อีหยังอยู่นี่บักอ่ะ
ยังนี่หรอ
กูทันได้กินอยู่แม่
ไม่เล่นไหม
โอ้ไม่โอ้โอ้ยห่านี่
บ่บ่บ่กินบ่กินพาลูกอยู่เป็นคนดีแน่จักหน่อย
มา
ไม่เจอไม่เจอไม่แล้วเหยอยู่
วางกัน
เอาอยู่บ่ลูกนี่เอาปล่อยดิ
เลย
โอ้ก็บ่ปล่อยล่
ไป
บ่มันมันเอา
ะ
ไปลูกดิกก็ได้นี่
ว่าจะย่างไปเบิ่งลูกย่างไปจับโทรศัพท์เลย
โอ้ยให้ปล่อย ให้ปล่อยอย่าไปเฮ็ดซั่นนั่นซุ่ม
ตังกันเลยวะ
ไปลูกดิกไปลูกดิกไหม
ตังไป
ให้ลูกดิกเบิ่งเลย
ย่างไปลูกดิเบิ่งดิ
อืม ไปลูกดิกก็ได้
กินหยอกไว้ขึ้นเดี๋ยวลูกดิเห็นไว้นอน
เอ้า เร่ง
อืม
แม่งกูนอนตื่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 นนี่กูได้มาได้นี่ ยังจะลืมซื่อๆอยู่เดี๋ยวมามาขึ้นรถมาสินะ
อืม
นอนเอง
ไว้ตั้งหลักเลย
บัว แต่ปกติคือเราจะไปให้เลย เตรียมไว้ละของไปให้
แต่ว่า
นี่ครับ
น้ำมันขึ้นเหรอนอนเวียนอีกบ่อยู่
ว่ามันกินได้ตัว
นอนตัวไอ้นอนนอนนอนหลับนอน
โอ้เนี่ยแนวนัว ได้เล่มครับผม
แม่นจังได๋เริ่ม
ได้การอยู่เด้
ยังกว่า
นี่ครับ
นอนคืองานคือนอนบ่อยหลับนะ
สายปีว่าสิออกมาน้ำก้นครับผม
โอ้นอนไปรับ
ตอนนี้ก็สิ
โอ้
แบบนี้ครับจิ้มจุ่มไปเรื่อย
เป็นพงเลยเป็นพงเลย ทุกคนนอนมันละเออ
หาเงินไปเดี๋ยวใช้ปีได้เราบ่มีเงินค่าเครื่องกลับไปเลย
อืม
ฮะ
มันเกิดกับบ่มีเงินเด้
บ่ได้สดนะของใหม่
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เป็นยัง
บ่มีเงินกลับเลย
<laughs> นี่ครับ เขาอิ่มแล้วครับโอ้ ลวกจิ้มปลาสวายเรียบร้อยครับผม ฝนตกมาของวันนี่น้ำเต็มให้หน้าเลยครับ พอดีเลย ขังน้ำใส่เข่าครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งเถียงนาก่อน พอดีเลยครับผม พอดีเขา ขึ้นสูงแน่น้อยก็เขาเอาน้ำเขาขังไหมครับ มือนี้ซากมาว่าเฮ็ดงานเลยครับ นี่แหละครับยังเป็น โค้งแบบนี้อยู่ ใส่ขวดเหล็กปั่นไฟครับยังบ่ได้เอาไฟเข้าหน้าอยู่ เทิงนี่ปูพื้นแล้วครับ ปูพื้นด้วยอหย่างกับแผ่นเซรามิกบ่ นี่ครับ ปูพื้นแล้ว นี่ครับพื้นจะเป็นหนึ่งสีแล้วครับ มีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับแต่ครัวบ่มี ครับพอดีผมก็สิ เฮ็ดไอ้ เอิ้นหางลิ้นครับผมบ่ให้น้ำตกลงใส่แผ่นนี้ครับเฮาก็เฮ็ดหางลิ้นไปข้างนอก ครับบันไดก็สามขั้นครับผม มีสันล่างนำ ต่ำ ตุกดิก น้ำ ฝนตกแห้งคักนี่แหละครับ น้ำท่วมลงสาแล้วอย่างนี้ครับ เห็นปลาอยู่บ่ดุกดิก ฮะ ฮะบ่ดุกดิก นะครับ พอดีคักว่ะ ครับผมขออยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับผมพอกันไหมครับ มื้อนี้แซ่บอีหลีครับปลาสวาย ในการในการอยู่ดีมีแห้งครับ ติดตามไปเลยครับผมกับเถียงนา บรรยากาศดีๆที่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมสวัสดีครับ